ครับสวัสดีครับวิธีการตัดผมของช่างอ้อนนะครับ ผมนี่ยาวมากดูนะครับยังไม่ตัดครับ ผมยังไม่ตัดผมจะตัดให้ดูเป็นรองทรงนะครับเขาจะตัดเป็นรองทรง ดูวิธีตัดสวมปัตตาเลี่ยนเบอร์สอง ตัดให้ดูง่ายๆเลย การขึ้นแบบรองทรงโดยผมยาวนี่ดูนะครับ ผมใช้เบอร์สองเป็นตัวลากแบบนี้ดูนะครับ ยาวมากเลย เห็นไหมครับมันจะติด ปึ๊บ ปึ๊บค่อยๆตัดถ้าทำทำด้วยถ่ายทำด้วยผมต้องทำค่อยๆปึ๊บ ปึ๊บ ตัดเป็นรองทรงปึ๊บ ปึ๊บ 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 ผมเข้าไว้มาประมาณกี่ปีนะครับ ประมาณปีกว่าๆนะครับหนึ่งปีกว่าๆตัดโดยใช้ปัตตาเลี่ยนเบอร์สอง เป็นตัวตัดดูนะครับ เราจะขึ้นแบบเป็นรองทรง ปึ๊บแยกซ้ายขวา ปึ๊บ ปึ๊บ หันมาทางนี้ไม่ให้เห็นหน้า ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็ตัดแบบนี้โดยใช้ปัตตาเลี่ยนเบอร์สองเบอร์สอง นะครับเป็นตัวตัดสวนลง ช้าๆ มันก็จะเป็นรองทรงเลยครับนะ ปึ๊บ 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 วิธีตัดผมยาวโดยใช้ฟันรองเบอร์สองเบอร์สามนี่แหละครับกำลังดีขนาดนี้ ดึงลงจากเหนือริมใบหูลากลงมาคอเสื้อ ดึงลงมาอย่างนี้ ลากลงมาคอเสื้อเนี่ยดูนะครับ เหมือนกับเราหวีผมไปในตัวปึ๊บ ถ้าเราไป ถ้าเราไม่ดึงลงมาถึงคอเสื้อมันจะสั้นไป เราก็ดูวิธีตัดอย่างนี้ ลากช้าๆปื๊ดลงมาคอเสื้อ ปื๊ด ลงมาคอเสื้อปื๊ด ลงมาคอเสื้อปึ๊บ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะหันให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมันจะเป็นรองทรงทันทีเลยนะครับเป็นเทคนิคของช่างอ้อน ซึ่งไม่มีใครจะเลียนแบบแต่ก็ต้องทดลอง ผมยาวขนาดนี้ ครับ นี่ทำอย่างนี้ มันก็จะเป็นทรงแล้ว ชั้นใดก็ชั้นนั้นเหมือนเราเอานิ้วมือห้านิ้วไปลูบลูบนั่นแหละมันก็เหมือนกัน ดูนะครับผมทำให้ดูวิธีการตัดขึ้น guideline ง่ายๆแบบ แบบผมที่ยาวมากเอาไว้มาแล้วสองสามปี แล้วผมก็ใช้ปัตเตอร์เลียนสวมฟันเนี่ย แล้วผมก็ดึงลงอย่างเดียวครับ แล้วมันก็จะสวยแล้วเราก็เอาหวีสร้างแบบเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองมาเก็บมันก็เป็นรองทรง ครับนี่ดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกัน ครับคนนี้เขาเป็นคนไม่บอกไม่ปรากฏตัวใน ในโซเชียลแต่ผมขอเขาถ่ายขออนุญาตถ่ายว่า ถ่ายเป็น guideline เพื่อให้รู้ว่าวิธีการขึ้นผมลองทรงเดี๋ยวตัดเสร็จแล้วผมเดี๋ยวผมจะขึ้น guideline ให้ดูเวลาเราสวนขึ้นอย่างนี้โดยใช้เบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สามมาเป็นตัวสวนขึ้นนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วผมจะทำให้ดูว่า ดูนะครับ ผมจะเอาเบอร์ ครับ เวลาเราจะสวนเราก็ปรับฟันลงสามกิ๊กอย่างนี้ แล้วก็เอาแต่เฉพาะตรงข้างๆอย่างนี้เนี่ยเป็นทรงรองทรงแล้วนะ หลังใบหูนิดนึง ปรับฟันลงต่ำสุดถอดฟันออกแล้ว แล้วเราก็ขึ้นอย่างนี้ ขึ้นมาเหนือริมใบหูนิดเดียว นี่ แล้วมันก็จะเป็นรองทรงโดยอัตโนมัติ เราจะเอาต่ำเราก็เอาเราจะเอาสูงเราก็เอาแล้วแต่เราต้องการตามความเหมาะสมของช่าง นั่นเป็นแล้วครับเราก็เอาเบอร์ ปรับลงสามกิ๊กนี่แหละไม่ไม่มีเบอร์นะครับขยักขยักหน่อยหนึ่งก็เป็นทรงละ เป็นรองทรงละสำหรับผมหยองผมอยากโศกนี่ผมทำถนัด ทรงนี้ต้องใช้ใช้ guideline ตัวนี้อย่างเดียว ครับ นี่ทำให้ดู ด้านหลัง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาเลาะหูนิดเดียวอย่างนี้ครับเขาไม่เอาสูงแต่ก็เอาเป็นรองทรงต่ำๆเท่านั้นเอง แล้วก็ขึ้น guideline มาเลาะหูอย่างนี้นะ ปึ๊บนะ เลาะหูนิดเดียวอย่างนี้ด้านบนก็เอาหวีใช้ ตรงนี้ก็ guideline มา ข้างๆหูนิดเดียวให้ดูอย่างนี้ครับ ตรงจรก็ให้เหลือนิดๆเป็นต่ำๆขยักขยักขยักขึ้นอย่างนี้ ครับนี่ก็เป็น guideline ของรองทรงแล้ว นะครับ ครับผมทำทำให้ดูพอเป็นแนวทางอย่างนี้เป็น guideline นะครับยังไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์แล้วผมจะตัดให้ดูครับสวัสดี